เอาเลยครับก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านเลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้พบกับเกม State of Decay ต่อนะฮะเฮ้ อันนี้เป็นเนื้อเรื่องนะครับผมในไม่ใช่เนื้อเรื่อง เป็นของอันแรกนะผมครั้งแรกที่ผมเล่นนะก็น่าจะเป็น part ที่ 80-90 แล้วนะมั้งนะครับผมจำไม่ได้แล้วนะครับไม่ได้เล่นนาน ก็อันนี้จะต่อจากครั้งนั้นเลยนะครับผมอันนี้ผมเล่นมาประมาณ49วันแล้วมั้ง40วันแล้วเดี๋ยวผมต้องไปทำ quest ต่อแล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปดู quest กันเนาะ แต่ว่าน้ำมันหมดโอ้โหเหลือเชื่อสุดๆแล้วไม่มีน้ำมันกลับบ้านอีกโอ้พี่ โอ้ไม่นะคุณพี่ น่าจะได้อยู่มั้ง ว่าตรงนี้ไม่น่าไกล โอ้ยไหนนอ มา เดี๋ยวเราจะไปลุยพร้อมๆกันนะครับผม เขาคิดถึงเหมือนกันนะผมคิดถึงผมจะวนกลับมา <laughs> เล่นให้มันได้สัก100 part อึ๊บ
These days, it's too easy to think only about our own problems.
เอาแล้วไง
But everybody else out there has problems too.
ไปเข้าไปดู ปืนน่าจะ พอได้อยู่
And if we help them, they'll help us in return.
บานนี้หัวใจแดงเก่านะครับผมจำได้
Working together with our neighbors.
มาแล้วนี่ไง
That is our secret weapon against the apocalypse.
เป็นไงเป็นไงตายไป นะโอ้โหมันเป็นซอมบี้ซะแล้วโอ้โหจบแล้ว
You in here? Hmm.
โอ้ตายซะ แล้ว
You're a zombie now?
โทษทีว่าเพื่อน แต่ว่าซอมบี้กำลังมาบานเลยตอนนี้ นี่ไง
Yeah, it worked.
พึบเลยพึบเลย เอื้อ ติดขี้ไหมล่ะ ติดขี้ไหมล่ะ ติดขี้ไหมล่ะโอ้ยแต่ว่าตอนนี้ไม่ติดขี้ ยังไงล่ะครับ ก็มาดิครับ ขอเพียงแค่คุณ โดนขวานจำหน้า ก็สุขใจแล้วหลังเข้าโอ้ยโอ้โหตายยากจังวะ
I gotta catch my breath.
ลุกขึ้นมาทำไมกระเด็นไปดิ โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยชิบเป่งเลย
I need a break.
กระแทกครับ นี่ให้เอานี่เนาะ
I don't get it.
ผมเอาหน้าไม้และคอไปเลยแล้วกัน
What the fuck just happened?
ว้า ไม่เหลือเลย จบแล้ว อะไรครับคุณพี่ล้มไป โอ้โหโคตรแรง เอาหน้าไม้มานะครับผม เผื่อได้ใช้งาน มี quest อะไรอีก มีตรงนี้เนาะ quest หลักผมยังไม่ทำแล้วกันนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวผมปล่อยมันไว้กัน
Damn, too loud.
เดี๋ยว part ที่100เมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยมาจบกันแต่ผมอยากเล่นให้มันได้100วันอ่ะ ผมคิดว่าหลังไมค์ผมอาจจะต้องเล่น ให้ได้สัก100วันเนาะ ผมคิดว่าผมต้องแวะเอาโพสก่อนวะ ดูสภาพน้ำมันผมดิ มันจะไปถึงหรือเปล่าผมยังไม่รู้เลย โอ้ย quest หลักผมยังไม่อยากทำนะเพราะเดี๋ยวจบเกมก่อนผมไม่เอา ไม่ถึงแน่ๆนั่นไง แต่อย่างน้อยถึงตรงนี้ก็ยังดีวะ เบรกไว้อยู่ด้วย โอ้โห ตรงนี้ก็ จบแล้ว มีตังค์เท่าไหร่อ่ะ โอเค ตังค์ตันเนาะว่า โทรสั่งรถใหม่ดีกว่า คนมันรวยอ่ะนะ มา เลย
Can somebody drop off a ride?
ตรงไหนครับเนี่ย
Consider it done.
เอ๊ะ อุ้ย เฮ้ย ผมเพิ่งเคยได้ยินเสียงครั้งแรกเนี่ยว่ามันร้องแบบนี้ เอาโทรสั่งไม่ได้เหรอ เอ๊ะ อย่าบอกนะอยู่นี่ดิ
We have to improve our storage capacity.
ไม่ เกิน
Unless we like losing stuff like this.
อุ้ย จบแล้ว จบแล้ว ผมว่าเราไปดีกว่า วิ่งไป ไปเอาน้ำมันดีกว่า นี่ผมเสียตังค์สั่งรถนะครับ นี่ไง ยังทำกับผมได้ขนาดนี้ เกินไปแล้วคุณ อ๋อ นี่ผมเจอละ โอ้โห เจอก็บ้าแล้วโคตรไกล โอ้ย สงสัยรถมันคงจะมีจำนวนมากเกินไปแล้วมั้ง
Locked up tight.
มาเอาของไปเก็บนะครับผม มีอะไรก็เก็บไปก่อน อุ๊ย อันนี้น่าใช้ว่ะ <laughs> ตัวนี้คือแบบของน้อยมากๆ เดี๋ยวผมต้องเอายาไป ใช้ตัวนี้แหละนะครับ
Yeah, no, that's not a thing.
ยาแบบไอ้นี่อยู่ไหนอะ ไม่มีแล้ว ไม่เป็นไร เอาระเบิดไฟไป แล้วก็ยาขวด เอ๊ะ แบบนี้ดีกว่า อยาก ตัวนี้ของเยอะเหมือนกันนะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เฮ้ย อย่าลืมน้ำมัน อย่าลืมน้ำมัน โอเค เอามาสัก2อัน แบกของไปด้วย อ่ะ เดี๋ยวไม่มีอะไรมากนะ ผมทำ quest เล่นๆนะครับ ไม่ต้องคิดมากเนาะ เดี๋ยวผมขอดูหน่อยดิ โอเค เราต้องไปตรงนี้เนาะ ตรงที่เรา mark ไว้ จัดปุย ซอมบี้พึบแน่ ไม่ต้องห่วง บอกเลยว่างานนี้ มาเต็ม หลังเข้า มาดิ โอ้โอ้หลบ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 นั่นแน่ นั่นแน่ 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 คิดจะมาเหลี่ยมเหรอ จะมาเหลี่ยมใส่เหรอฮะ ไม่มีทาง ฝีมือมันคนระดับกันว้ย <laughs> บอกเลย เติมน้ำมันที่เต็มถังนะครับ แล้วก็ลุยต่อได้เลย ก็ คงจะคิดถึงกันมากใช่ไหม ไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะสำหรับเกมนี้ <laughs> มัวจะไปเล่นกับเกมอื่นอยู่นะฮะ ต้องขออภัยเด้อ อันนี้ผมก็มาเล่นให้ทุกคนหายคิดถึงกันแล้วเนาะ โปรเจกต์ที่ผมจะทำอยู่ก็กำลังดำเนินการเร็วๆนี้นะครับผมไม่ต้องห่วง ผมบอกเลยว่ามันแน่ๆมันแน่ๆผมพูดแค่นี้เดี๋ยวผมขอเล่น เจ้าโปรเจกต์นี้ก่อนนะครับผมโอ้ย เพราะว่า มันนานมากแล้วที่ผมไม่เล่น ผมว่าผมต้องพลิกลงไปวะ เอาจริงผมต้องพลิกรถลงไปวะ โอ้โอ้พลิกได้ต้องพลิกพลิกได้ก็พลิก โอ้การขับรถผมนี่ยังแย่เหมือนเดิมปะเนี่ย โอเคเอ้ยไปได้อยู่ได้อยู่ อย่าเกาะดิ โอเคลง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  เดี๋ยวบอกนะว่าเคลียร์ซอมบี้อ่ะ ฮัลโหล เนี่ยจริงด้วย นี่ไง ปาแจครับปาแจใหญ่เขาเรียกว่าปาแจใหญ่เฮ้ยเฮ้ยหลบหลบหลบโอ้โหกิ้งหลบไปทัน นี่ไง
I gotta rest.
หลบหลบโอ้โหต้องกระแทกออกเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้มีป่ะไม่มีเนาะ มีไหมไม่มีซ้ายขวาไม่มี นี่ไงนี่ไง หลังพึบเลยบอกให้ ลบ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 โอ้ยโอ้ยหลังเยอะหลังเยอะหลังเยอะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บก็คนมันรวยอะนะ นี่ไงโอ้โหคว่ำเลยอะโคตรแรง อือ อือโอ้โหแรงแรงจริง
Place looks empty. Let's go.
เหมือนให้หาอะไรสักอย่างเนาะ มันอยู่แถว ไหนนะ
My trigger finger's itchy, so we're not clear yet.
เอ๊ะแถวนี้ไม่มีแฮะ น่าจะเคลียร์พวกซอมบี้แหละน่าจะเหลือตัวหนึ่งหน้าบ้าน เอาเฮ้ยอะไรครับเนี่ย แตก ซะ
Let's call that good enough.
อ๋อเป็นบ้านเพื่อนเนาะ บ้านเฟนนี่เอง จบแล้วนะครับผมภารกิจ ก็มีแค่ภารกิจหลักเนาะ แต่ไม่เป็นไร อยากจะทำเหมือนกันนะแต่ว่าไม่ทำดีกว่า เดี๋ยวมาดูที่บ้านผมดีกว่าว่ามีอะไรบ้างก็ดูครับผมประมาณนี้นะครับ เจ้าทนาย ผมสามารถฝึก skill ความแข็งแกร่งของคนในบ้านได้นะครับผม โดยการกดตรงนี้ นะครับ สบายๆไม่ได้เอานี่มาเหรอ เปโลเหรอ เมื่อกี้เสียงเหมือนเปโลเลยเนาะแต่ไม่ใช่ โอ้โห ถ้าไทยเปโลนี่คือแย่เลยเนี่ย แถวนี้จะมีอะไรให้เราลุยไหมนะ มันมีบ้านตรงนี้อยู่นะครับที่ไม่ใช่พันธมิตรกับตรงนี้ ผมคิดว่านะ ผมอยากกวนตีนมาเล่นว่ะ ผมไปกระทืบไปดีกว่า ไปปฏิเสธมาแล้วก็กระทืบมาเล่นดีกว่าผมว่ามันดีนะ มา มันไม่มีอะไรทำแล้วอ่ะก็จริงอ่ะแต่ว่า ไหนๆแล้วก็ขอกวนตีนมาเล่นสักนิดนึงละกันเนาะ มาเลยมาเลย ผมคิดว่าตอนแรกผมจะย้ายเมืองแต่ว่าไม่ย้ายละขี้เกียจนะครับผมเดี๋ยวเราเล่นเมืองนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ ใครเข้ามาก็ท้ายิงให้หมด ผมจะอยากจะรับคนดีๆเข้าบ้านบ้างเนาะ เดี๋ยวผมต้องดูหน่อยว่าใครที่ไหนที่แบบคนไหนในบ้านเนี้ยที่มันไม่ผ่านเกณฑ์ผมจะปลดออกนะครับ รู้สึกว่าน่าจะมีคนหลายๆคน เพราะว่าอันนี้ผมเล่นครั้งแรกเลยไง ผมก็ไม่รู้ว่าอะไรมีบ้าง แต่ตอนนี้ผมประสบการณ์ผมน่าจะโอเคแล้ว น่าจะเริ่มมีแล้ว นะครับ ผมก็เลยคิดว่า ผมน่าจะ ทำได้ดีนะครับผม มาเลย ขอเข้าไปลุยสักหน่อยดีกว่า อยู่ตรงนี้ซะด้วยนะ มันไม่เรียก quest สักทีอ่ะ ผมคิดว่า มันควรจะกำจัดออกหรือเปล่า จริงไหม ในเมื่อคุณไม่เรียก quest ผมก็ขอกำจัดคุณออกแล้วกัน น่าจะเป็นอะไรที่แฟร์ๆ แล้วอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ตรงนี้เนาะ แต่ละคนเป็นไงบ้าง โอเค skill ว่างเปล่า
How's the end of the world treating you?
ว่างเปล่า
Going?
You got something for me?
Okay.
ไม่มีอะไรพิเศษนะครับผม
Guess so.
ผมว่าไม่น่าจะมีอะไรพิเศษพวกนี้ แต่ดันมาอยู่ตรงนี้ไง
Later.
ผู้หญิงคนนี้บาดเจ็บฮะ โอเค ผมอยากจะไล่มันออกมันไล่ยังไงวะ
Later. Later.
มันกดไล่ไม่ออกออกไม่ได้อะ
Later.
โอ้โห
Later.
จบเลย มันไล่ไม่ได้อะ ต้องไปบ้านหลังนี้แทน เฮ้ย ไม่เป็นไร ในเมื่อไล่คุณออกไม่ได้ ผมก็ ไปไล่ที่อื่นก็ได้วะ ง่ายดี ป่ะ let's go เอาล่ะ เฮ้ย ใกล้ถึงแล้ว มีพี่เปด้วยนะ พี่เป พี่เปใจเย็นนะครับ มาตรงนี้โคตรไกลเลยเนี่ย น้ำมันจะหมดพอดีเลย ผมว่าได้หมดพอดีเลย เฮ้ย อย่าชน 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 เดี๋ยวรถระเบิดไม่มีกลับบ้าน นั่นไงหมดแล้ว ลงได้เลย สภาพนี้ ป้าย let's go ไปไล่คนออกจากบ้านกันเถอะ ผมบอกเลยว่าโคตรมันแน่นอน ไม่ต้องห่วง ทุกคนคงจะชอบกันแน่ ผมบอกเลยว่าผมก็
That was noisy.
ชอบเหมือนกัน แต่ละคนเป็นไงบ้าง โอเค skill ใส่ไว้นี่นะ
Hi. Let's get down to business. Okay.
อีกคนนึงอยู่ไหนอะ ไม่รู้นะฮะ ช่างมัน ช่างมัน
Hey there.
รู้สึกว่ามีแต่พวกผู้หญิงเนาะ เดี๋ยวขอดูอีกคนใส่ hood หน่อยดิ โอ้ย เล่นงานผมคนเดียวเลยเนาะ อะไรกัน ครับเนี่ย
Gotta finish it.
อะไรกันครับเนี่ย หืม เอาตีว่าวแดก พักก่อน พักก่อน โอ้ย ตีไม่โดน เดี๋ยวซอมบี้จะมาตีเราอย่างเดียวเลย กระสุนเรามีแค่นี้นะครับผม มีจำกัดมาก เอาดิ เอาดิ จะช่วยเคลียร์ก่อน ตอนนี้ทั้งสามมาคีกันอยู่ <laughs> มาเนี่ย มา จับแทนก็ได้ อ่ะ ง่ายสุด โอ้ย โอเค คนนี้เป็นไงบ้าง
Hello.
โอ้คนนี้
How's it going?
skill ดีนะเนี่ย
Hey there, business partner.
แต่
All right.
ในเมื่อคุณไม่ยอมเรียก quest
Later.
โอ้โห ไล่ไม่ได้ด้วย อะไรกันครับเนี่ย เจเหนื่อยเจท้อเจเซ็ง โอ้โหคนนี้แบบ ควรจะไล่ออกจากบ้านนะจริงๆคนนี้ก็น่าจะเก็บไว้ได้อยู่นี่ก็น่าจะเก็บไว้ได้อยู่ คนนี้ ก็น่าจะโอเคเพราะว่ามันเป็นนี่นี่ คนนี้ก็เป็นคนที่ผมเดเบตไอ้ตัวคนนี้แต่คนนี้แบบ ไม่ค่อยมีอะไรอ่ะก็น่าจะไล่ออกได้ คนนี้ไม่ควร ถึงแม้จะมีเพราะมันเป็นตัวไอ้นั่นครับผม อะไรตัวพิเศษอะตัว ที่ผมซื้อมา โอเค Auto Shop 6อารมณ์โหหลายคนก็ น่าจะไล่ออกได้นะเนี่ย <laughs> ไม่มีใครอยู่เล่นกับผมเลย ทุกคนครับ ทำไมเป็นอย่างนี้ โอ้โหนี่เป็นเพื่อนแล้วยังเป็นเฟรนอยู่ มันยังอยู่คนเดียวอยู่เลยตรงเนี้ยน่าไล่ออกเนาะ ไปดูตรงนั้นดีกว่า <laughs> ชีวิตตามหาต้นตีนแต่ต้นตีนไม่เคยมาหา จบแล้ว หัวแข็งใช่ไหมโอ้โห หัวแข็งจัดจัด โอ้ย ต้องเดินทางอีก1,000 กว่าเมตรอีกโอ้โหรถก็จะพัง เฮ้ยเจเต็งจุงเลย ผมไม่เป็นไรนะครับผม น่าจะมีเอาโพสแถวนี้อยู่ไหม ต้องดูอ่ะไม่น่ามี จบแล้ว ต้องขับให้ดีผมอย่าให้รถระเบิดเด็ดขาด มาแวะสักนิดนึงนะฮะ แวะมาเอาของครับผมไม่อะไรหรอก
Too loud.
กล่องซ่อมอยู่ไหนครับ อยู่นี่แหละครับเอามาสักอันหนึ่งนะครับ ขอบคุณนะครับ คุณจะเติมน้ำมันเอาน้ำมันไปด้วยนะครับ ขอน้ำมันเพิ่มนะครับขอบคุณครับ ไปแล้วนะครับ <laughs> ชีวิต ตลกกันเนี่ย ไปแล้ว นั่นแน่จะมาเกาะเหรอมันยากอะนะ โอเคผมขอไป หาต้นตีนก่อนนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมรถมันเท่จังวะ เฮ้ยเป็นรถสีเขียวเหรอผมเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย ก็สวยดีนะ แต่ก็ปล่อยเหมือนกันนี่ขอทนหน่อยหนึ่งที เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยหรือว่าผมจำไม่ได้แล้วนะน่าจะจำไม่ได้มากกว่ามั้ง เอาไว้โดดเนินวู้ฮู้ โอ้จบแล้วเกือบแล้วโอ้โหโดดเนินไม่ได้ โจ้เอ้ยจะโดดลงไปแบบเท่ๆซะหน่อย เฮ้ย ตรงนี้ไปไม่ได้ผมจำได้เราต้องเลาะไปทางนี้ <laughs> ทางดีๆก็มีเยอะแยะไม่ไปนะฮะ โดดแล้วอุ้ยพัง อย่าเกาะพี่ขอร้อง พังง่ายมาก ไม่เป็นไร โย่เพื่อความมัน อ๋อนี่มันปอบบอลตี้ดีวะ แล้วมาทำไมครับเนี่ยเดี๋ยว บอลตี้มันต้องมีของมีอะไรน่าซื้อแป๊บนึงนะ นั่นแน่มีทักทายด้วย ซื้อปืนนี้ ลบๆนั่นแน่นั่นแน่ไปดีกว่า ปืนนี้ผมโคตรสวย <laughs> มีตังค์มันเหลือ ไม่มีถ้าไม่มีอะไรให้เราลุยต่อเลยเหรอ มีอะไรบ้างอะที่น่าสู้บ้าง โหเอ้ยตรงนี้เหรอ จบแล้วไล่ออกไม่ได้ด้วยโอ้โหชีวิตโคตรเปื่อย งั้นไปตรงนี้แล้วกัน เปื่อยจัดๆเปื่อยจนหาบ้านเหลือง มาเลย หาโย เอาไป เอาไป มอบขวัญกำลังใจให้ปืนสีชมพูโคตรเท่อะดูดิ ว้าวนี่ไงความไปเด้ โอ้ไฟติดไฟติดเดี๋ยว <laughs> ยูฮู เยอะใช่ไหมโอ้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  ได้เลย นั่นแน่มาสิมาสิ ลบโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวเหนื่อยจัด เอาสิโอ้โอ้หลังเข้านั่นแน่ ห้าวอ่ะห้าวอ่ะ
Shut your mouth.
โย โย เป็นไงวิธีเอาตัวรอด ง่ายสุดครับผมอยู่ตรงนี้ ฮู้ฮู้ มาเลยมาเลย
Got more ammo here.
อ้าวหมด เวรกรรมแล้วกระสุนหมด โอ้ล็อกหัวครับเป็นไงสบายเลยล็อกหัวได้สบายมาก โอ้ ง่ายเลยทีนี้ ฮัลโหล อ้าวทำอะไรครับตรงนี้ นี่ไง <laughs> จบเลย
Was I not supposed to do that?
โอ้น้ำมันได้มัน เอาสวัสดีครับคุณพี่ เดี๋ยวเข้าไปจับมันดีกว่า วันนี้กระทืบ โคตรเท่ หลังนี้ก็ไล่ออกไม่ได้โอ้โหเฮ้ยเนี่ยมีเซิร์ฟเวอร์นี้มาใหม่เว้ย น่าสน ไปอย่างน้อยก็ได้ทำ quest สักนิดนึงนะก่อนจบคลิป อาจจะแบบมาไม่ยาวนะผมอาจจะมาสั้นๆไฮโย โอ้บ้านเหลืองซะด้วยนะ เต็มๆนะผมบ้านเหลืองโอ้ยแสบหูก็เลยทีเดียวเชียว สวัสดีครับสายเวทเข้าไป เจอสายเวทเข้าไปเรียบร้อยเลย นี่ไง
This should mean we don't have to feel so worried about infestations for a bit.
เคลียร์เลยเหรอ เรียบร้อย อ้าวสวัสดีเพื่อนยังไง
I guess we're good then. Mm-hmm.
อือฮึ
Mm-hmm.
ยังไงอะ ออกไปตรงนี้เนาะไปหาพวกกลุ่มเพื่อนๆเขา
Zombies headed toward us.
ไปเหนือรถวะ โอเคตามมาตามมา ขึ้นมาขึ้นมาไอ้น้อง ขึ้นหลังกระบะด้วยนะฮะ อย่าเดี๋ยวระเบิดสวย <laughs> บางทีก็เสียวมันระเบิดนะ
Calling all neighbors. We open for business over here.
มี quest อะไรมาอีกปะ ไม่มีนะมีแค่ trader มา เราไม่สนใจนะครับผม กลางน้ำไปเลย ตอนแรกผมก็คิดว่าน้ำจะลึกกันเนี่ย ตรงนี้ซะด้วย ตรงที่เรามา
Made it. That wasn't so bad.
อ๋อมาอยู่ในนี้บ้านแห่งความตาย
Help's on the way.
ผมชอบเรียกมันว่าบ้านแห่งความ ตาย
Oh my god. It's so good to see you.
ตายไปเลย ตายครับผม เรียบร้อย
Oh, barf.
เป็นไง <laughs> ปกติเอายามาให้นะผมแต่ว่าผมไม่ครับผม โทษทีว่ะ ร้องไห้เลย โทษทีนะเพื่อน
I am not gonna cry.
งานคืองาน ว่ะ
No way.
Man.
ขอปืนนะ เอาไปทำอะไรไม่รู้แต่เอาไปก่อน
Uh-huh.
อ่ะฮะ ไม่ทำอะไรอ่ะ
Bye.
บาย โอเค โทษทีโหย โทษทีนะเพื่อน เราคงไม่ได้เจอกันอีกแล้ว <laughs> ขอยิงอัดตูดหนึ่งที โอ้ในนี้มีเหล็กให้หาแฮะ หาไปก็เท่านั้นฮะ
Boring.
ของเต็มบ้านเลย เอาน้ำมันดีกว่า ดีสุด โอเคโอ้เต็มแม็กแล้วฮะ ตัวนี้เป็นไงบ้าง skill โอ้ ทุกอย่างสุดมาแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วกันผมก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะชอบกันนะฮะ ถ้าเล่นไม่ดีหรือไม่ถูกใจเพื่อนๆตรงไหนผมก็ต้องขออภัยไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย